สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรา มาเยี่ยมชม ศูนย์เลิศพนานุรักษ์นะครับ พืช สวนเมืองหนาวนะครับ ที่มาบตาพุด จังหวัดระยอง กำลังเดินเข้าชมนะครับ เสม็ดขาว เราเดินไปชมเรื่อยๆนะครับ ศูนย์นี้ภายใต้การดูแลของปตท.
เอาแหมาน้ำมือ
ดูแลของปตท.เข้ามาฟรีนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟรี
ว่านปลาเนี่ย เนี่ยว่านปลาพูดอะปลาโคบอนน่ะ
กำลังเข้าสู่ ศูนย์เมืองหนาวพืชดอกนะครับดอกไม้พืชสวนต่าง
มีหลายอยู่
ๆนะครับ คุณพ่อมาเที่ยวสวนพืชเมืองหนาวสิ
ครับผม
ที่มาบตาพุดระยองนะครับ คือทีมของ สหกรณ์การเกษตรแจ้งคอครับผมเจ้าหน้าที่กรรมการแล้วก็รวมกับ ของสมาคมด้วยนะครับสมาคม สามัคคีสงเคราะห์สหกรณ์แจ้งคอ นี่โดยการนำของท่านประธานนะครับท่านประธาน แม่ผู้ใหญ่นะครับคณะกรรมการนะครับ เรานี่คือเข้าสู่อุโมงค์แล้วนะครับอุโมงค์เมืองหนาว ภายในนี้หนาวนะครับค่อนข้างจะหนาวเย็นเยือกเลย อุณหภูมิ ก็ไม่ถึง20นะครับภายในนี้นะครับไม่ถึง20ไม่ถึงองศา เข้าสู่เมืองหนาว อาคารนิทรรศการพัน พฤกษาออกจาก โอ้โห หนาวจริงๆนะครับเย็นเยือกเลย เพราะว่ามีน้ำตก มีพวก พืชใน เมืองหนาวจริงๆนะครับ เสียงน้ำตกนะครับเนี่ย เสียงน้ำตก มันจะเป็นน้ำแต้งขึ้นเองเหรอของน้ำพุขึ้น สูบขึ้นปั่นขึ้นครับ อันนี้ก็ จะ โมงตาโอ้โหเย็นเลย ห้องโถงปรับภูมิอากาศไม่หน้าเขาจึงให้ โอ้ ภายนี้เป็น ห้องปรับอุณหภูมินะครับ มันเป็นอากาศที่ถูกปรับขึ้นมาจริงๆก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวชมกันเยอะเลย โอ้ เราเขาดูนะครับต้นนี้ยังก่อนเนี่ยต้น นี่ก็ ห้ามนั่ง ดอกไม้ ทิวลิปเหรอต้นทิวลิปเหรอ ทิวลิปชมพูทิวลิปขาว ทิวลิปชมพูอ่อน ดอกไม้เมืองหนาวเย็นจริงๆเพราะว่าข้างบนนี่เป็นกระปับ เป็นการทำ ห้องโถงกระจกขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ก็เลยรู้สึกหนาว เข้ามาแล้วนะครับ เย็นจริงๆนะครับ อุณหภูมิ ต่ำกว่า20นะครับเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่า20ไม่นานเขาจึงว่าให้ใส่เสื้อกันหนาวให้ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเข้ามา เอาเราไปเดินไปดูต่อข้างหน้าต่อ ถ่ายละมาห้ามได้จะห้ามจับ มีหลากสีนะครับ สนบลูนะครับนี่สนบลูสนบลูบลูน้ำเงินนะครับ พลังงานความเย็นจากกระบวนการเปลี่ยนสถานะ LNG ของปตท. LNG นะครับ
อร่อยผมเนี่ยเอากระเป๋าไปไอ้เป๋าถือไว้
ไซคลาเมน นี่คือไซคลาเมน
หนูมองแม่ดิ
ไซคลาเมน ใส่เสียไหมใส่เสียไหมใส่เสียไหม
ใส่แบบนี้ล่ะ ผมก็เอาเสียน้ำพี่ไว้เนี่ย
อ๋อ เก็บไปกัน ใส่เสื้อนะครับต้องใส่เสื้อ เป็นไงบ้างครับท่านประธานรู้สึกอากาศ หนาวเหรอ
อากาศหนาว
เย็นละเยียกเลย
สวยงามมาก
ต้องใส่เสื้อ
ค่ะต้องใส่เสื้อด้วย
เอ้า แม่ไพ่อย่าให้ท่านประธานใส่ติ
ไอ้เราใส่ฉันบ่หนาวปานใด
พอรู้สึกว่าท่านไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ต้องใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ
ใส่เสื้อแล้ว
โอเคแล้วสวยเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน
มารวมตัวกันเลย
โอเค
โอ้บางคนวันนั้น
หาวิวสวยๆรวมตัวกันถ่ายนะครับ แม่ผู้ใหญ่ มุมไหนดีมุมไหนดี
มุมเนี่ยสวยมาก
ถ่ายภาพเหรอคะ
ถ่ายภาพถ่ายภาพ จับกลุ่มกันไงว่าใครได้หรอกมันต่างคนต่างไป กว่าจะหา กว่าจะรวมกลุ่มกันได้ ก็เลยเอาเป็นว่าพอกลุ่มไหนพอจับได้ก็อ่ะถ่าย ครับ
ตอนดอกไม้สวยงาม
สวยงามครับ
ไม่ดูฉันบ้างเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ